สวัสดีครับ พบกับยิงอย่างเซียนซีซั่น2 Free Kick Master Presented by Grand Sport ครั้งนี้เราจะมาหายอดสโมสรที่เป็นที่สุดแห่งการยิงลูกฟรีคิกในประเทศไทย ชิงรางวัลอุปกรณ์กีฬาจาก Grand Sport รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท กติกาของยิงอย่างเซียนซีซั่น2 Free Kick Master Presented by Grand Sport จะให้ 3 แข้งตัวแทนจากสโมสรผลัดกันยิงลูกฟรีคิกจากระยะ 25 หลากลางประตู ทีมละ 10 ลูกด้วยกัน โดยจะมีคะแนนเต็มทั้งสิ้น 10,000 คะแนน ซึ่งแต่ละมุมจะมีความยากง่ายและระดับคะแนนลดหลั่นกันไป ทีมใดจะเป็น FreeKick Master ประจำซีซั่นนี้ต้องคอยติดตามชมกันครับ กลับมาลุยกันต่อกับ EP ที่ 6 ครับ กับทีมฟอร์มแรงประจำเลก 2 อย่างทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ที่ส่ง 3 ดาวเตะชุดใหญ่ไฟกระพริบมาล่ารางวัลกับเรานำโดยเดนิส มูริโลศูนย์หน้าบราซิเลียนหัวใจไทย ผู้รั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวในลีกณขณะนี้ ชิดจ้าชิดชนกชัยแสนสุรินทร์แนวรุกตัวจี๊ดมาดกวน และจอมเทคนิคอย่างเกตโดชนัตพล สิกขมณฑลมาเป็นตัวแทนสังหารฟรีคิกกับเราในวันนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาไทยแลนด์โคราชชนะแน่นอน ดูดิ
ทำไมอยู่ไม่พูดภาษาอังกฤษครับ
ไอ้ไม่รู้ภาษาอังกฤษไอ้คนไทยแล้วครับผม
<laughs> ตอนนี้ก็เดนิสโมริโลได้บอลครับผมเดนิสโมริโลเดนิสโมริโล โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เย็ดโดครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด แล้วผมยิงตอนไหนอะ
อยู่ไปยิงไปเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ โอ้ชิชาครับชิชาชิชาโอ้โหโอ้โหเตะไปไหนครับผม
ประชุม
เอาวันนี้
หน่อยประชุมหน่อยวันนี้
ประชุมให้เดนิสยิงกี่ลูกสี่ลูก
สี่รูปแล้วก็
แล้วก็
โฟกัสที่เนี่ยใกล้ๆสาวอะสาวแล้วสาวสองแล้วแต่
you four I'm four ชิชา two
ครับผม
โอเคไอค่อยมาที่หลังไอ
เล่น4-4-2ใช่ไหม
4-4-2 แผนการเล่นเหรอ
4-4-2 ครับผม ครับผม
4-4-2โอเค
เฮ้ย ยิงฟรีคิกไม่ได้ลงแข่ง
เอ้คุณเดนิสครับ
ชัวร์
อยู่ว่าชนะพลจะได้ไหม
ชุด100%มันใหญ่ 100%ไม่ต้องเห็นไอ้
ฮะ support นะ support ทีมอะ โอเคโอเคโอเค
หนึ่ง สองหนึ่งปังอันเดียว
โอเคเอาดิเอาดิเอาดิ
ดูดิ ไม่ต้องเห็นไอ้รู้แล้วเขาชัวร์
เข้า
เขาชัวร์
เข้าไหม
ชัวร์100% 1000 ดูดิ สวย สวย700แล้ว
ได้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 
เฮ้ยมันไม่เหมือนตอนซ้อมเลยว่ะ
ดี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 400ดีจริงๆ400ดีจริงๆ400ดี
กดดันว่ะ
อู้
เฮียไม่ใช่โอ้
โอเคโอเค
สวย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
วันเสาร์ได้เท่าไหร่อ่ะ อ้าว ชนะพลตอนนี้ชนะพลก็มายืนฟรีคิกครับ เข้าไหมครับเดนิส
ชัวร์100% สวย
อู้ เอ้ยมั่นใจไหมอ่ะ bro
ลูกนี้ผมว่าแต้มดี เป็นไรเพื่อนเหรอ
สวย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ชนะพล number 22ครับ
สวย
ว้าว ขอโทษครับ
จ้ะ
ธงครับทำไมครับเอามาทำไมครับ
อันนี้
ใช่
รอแป๊บ รอแป๊บ
รอแป๊บถ้าอยู่ยิงเข้าอยู่ยิง for Thailand or Brazil
ไทยแลนด์
<laughs> มั่นใจ my brother สุดยอด
Confident too much อ่ะ
สวยแน่นอนไอ้มั่นใจ my brother มั่นใจ มั่นใจ
You believe you อ่ะ Come on.
โอ้ สวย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 
600 208 18แล้ว
18แล้วโอเคโอเค
อันนี้ไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้ไหมไม่ดีครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเดนิสหน่อย
ช่วยไม่ได้อ่ะ
ไม่มีใครเห็นช่วยหน่อย
นี่ลูกสุดท้ายของเดนิสนะ
โอ้ย
ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วเดนิส
มึงยิงเมื่อวานไปหมดแล้วอ่ะ
ที่ไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรยิงลีกพอ มั่นใจมั่นใจ โอ้ย โอ้ย
ไม่อยากโซโล่แล้ว
โอ้ย
แนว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 
<laughs>
ทำไมถึงเลือกยิงคนสุดท้ายครับสองลูกสุดท้ายเพื่อ
มันถึงเวลาของผมแล้วครับเมื่อไหร่ที่ได้รับโอกาสก็ต้องทำให้ได้ครับ
ไม่พูดบอกผมหรือบอก <laughs> บอกโค้ช เฮ้เฮ้ ชนก
สวย
เฮ้ย
800เหมือนเดิมโอตาเกตได้แล้วแชมป์แล้ว ประชวบได้ต่อแล้ว3,300นะ ไม่สมาธิหน่อย
สมาธิหน่อย last minute
ไม่ต้องพูดไม่ต้องแอคสมาธิหน่อย อ่ะ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ช่วยหน่อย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 ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่มีใครเห็นไม่มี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  <laughs> ดูดิ มึงทำอะไรมึงอะ ทำอะไรมึงอะ
แอคเยอะเกินไป
โอ้โห ตายแล้วแพ้แล้วโคราชแพ้นะ
โดยบทสรุปของทีมโคราชสวาทแคทแม้จะมาแบบสายฮาแต่คะแนนนี่เห็นแล้วต้องบอกว่าไม่ได้มาเล่นๆเลยครับ เพราะยิงเข้าไปถึง 8 จาก 10 ลูกทำคะแนนรวมไปสูงถึง 3,400 คะแนนผงาดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงทีมใหม่อย่างเต็มภาคภูมิ
อันสุดท้ายแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแกนสปอร์ตช่วยหน่อย
เอาสนุกช่วยหน่อยช่วยหน่อย เมื่อกี้เอาสนุกอ่ะ
เท่าไหร่ เสียเท่าไหร่ได้หมดเนี่ยสามสี่ได้หมดทุกคนได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอ้ยแกนเอ้ย แกนสปอร์ตช่วยหน่อยครับ
ช่วยหน่อยช่วยสุดท้ายเมื่อกี้แอคเฉยๆเพื่อกล้องอ่ะผมแอคอ่ะ
เกนพอ
ก็ ตื่นเต้นนะครับเหมือนไม่เหมือนตอนซ้อมครับแต่ว่าก็เพื่อความสนุกสนานครับก็ enjoy กันไปครับ แล้วก็เพื่อนสองคนเป็นไงครับเดนิสวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
วันนี้ขอโทษแฟนบอลนะ ไอคิดว่ายิง
ยิงดี
5,000ดีแต่ว่ายิงไม่ดีไม่รู้ทำไม pressure เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่ใช่ ไอคิดว่าอาจจะเมื่อวานเรามีเกมไง
อ๋อใช่ใช่ใช่มามีเกม90 นาทีเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไร พี่เช็ค VR ไอคิดว่าได้3,400จริงๆได้
เออผมมีความกดดันสูงมากครับ แบบ ความหวัง มัน
เชื่อแล้ว
pressure เยอะมากครับ แบบเราตั้งใจมากครับ แบบ คือเดนิสเขาขอตรงนั้นอ่ะสามเหลี่ยมอ่ะเราก็พยายามที่สุดแล้วผมอยากใช่ผมอยากขอโทษทุกคนที่ดู
อยากจะทำตรงนั้นให้ได้ใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะเราไป
ไม่ต้องขอโทษชนะแน่นอนมั่นใจเช็ค
ฮะ ฮะ
VR ดีๆชนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เช็ค VR ดีๆชนะชัวร์
ไม่ผม
เราไปโฟกัสในลีกอันนี้เราก็ enjoy
หมายถึงว่าใครที่ดูแล้วก็แบบผมอยากขอโทษทุกคนด้วยนะแบบ เราก็ผมก็เต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแบบก็พยายามแล้วนะ โคตรกดดันเลย <laughs> กดดันมากอ่ะ
มาก
<laughs> You give me too much pressure.
ใช่อยู่ไม่ใช่อย่างนี้อยู่เอาอยู่บอกเอาสองสุดท้ายเอาสองสุดท้ายแล้วแต่ ไปเลย
สองคนไปเคลียร์เองไป
ไปเคลียร์ก่อน ยิงอย่างเซียน
ยิงอย่างเซียน
แชมป์แชมป์แชมป์โอเล่โคราชเอฟ
โคราชา FC โอเล โคราชา FC โอเล โคราชา FC โอเล โคราชา FC
โดยสโมสรถัดไปของยิงอย่างเซียนซีซั่น2 FreeKickMaster เราจะไปเยือนทีมไหนกันต่อ ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ